สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงความสวยของหนึ่งในสมาชิกวง ITZY นั่นเองนะคะ จากค่าย JYP Entertainment นะคะสำหรับวง ITZY เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงอยู่ตลอด สมาชิกที่เราจะพูดถึงวันนี้เนี่ยนะคะ นั่นก็คือยูนานะคะ น้องเล็กของวงนั่นเองสำหรับ ITZY เนี่ยนะคะ พวกเธอก็มักจะถูกพูดถึงในเรื่องของความสวยความ fierce นะคะ แล้วก็เสน่ห์ในสไตล์ของพวกเธอนะคะ แล้วเพลงของพวกเธอเนี่ยก็มาในสไตล์แบบว่าเต้นหนักๆหน่อยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะของ K-POP เลย พวกเธอเนี่ยนะคะก็เป็นวงที่ประสบความสำเร็จอีกวงหนึ่งและกระแสของ ITZY เนี่ยก็ถูกพูดถึงอยู่ตลอดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวงที่อยู่ในกระแสตลอดเลย และสมาชิกของวงอย่างยูนานะคะ เธอก็เป็นคนหนึ่งที่มักจะถูกชื่นชม นอกจากความสามารถของเธอแล้ว เธอก็ถูกชื่นชมในเรื่องของความสวย visual เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าเธอเนี่ยจะมาในลุคไหนๆ เธอเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมอยู่ตลอดเลย และอีกหนึ่งลุคนะคะที่เธอเนี่ยได้รับการพูดถึงสำหรับลุคที่เธอเนี่ยปรากฏตัวในงานของ SBS นะคะที่ผ่านมาเธอเนี่ยได้ใส่ชุดสีแดงนะคะ ซึ่งก็เป็นชุดที่แบบว่าสีแดงยาวลงมาเลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ได้เห็นหุ่นของเธอก็เรียกได้ว่าเป็นหุ่นที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ ต่างบอกว่าเป็นหุ่นที่ perfect เลยนะคะสำหรับยูนารวมทั้งการทำผมของเธอนะคะ ที่แบบว่าเข้ากับชุดมากๆ แล้วก็ inner ในการถ่ายภาพของเธอนะคะ เป็นคนที่มี inner ดีมากๆ แล้วก็มีความโมเดลมากนะคะ ทั้งหุ่นหน้าตาแล้วก็ inner ของเธอ แฟนๆเนี่ยก็ต่างแสดงความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับลุคนี้ของยูนาว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่สวยมากจริงๆ ดูสวยแพงมาก เรียกได้ว่าเป็น visual แห่ง Gen 4เลยก็ว่าได้ หรือว่าจะเป็นความคิดเห็นนะคะ ที่บอกว่าเธอเนี่ยสวยนำอายุมาก ขนาดตอนนี้เนี่ยเธอนะคะ อายุยังไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำยังสวยขนาดนี้ ถ้ายูนา 20 เนี่ยเธอคงจะสวยสง่ามากๆนะคะ แล้วก็มีแฟนๆนะคะ ได้พูดถึงความสวยของยูนาว่าเธอเนี่ยสวยขึ้นทุกๆ ครั้งที่ได้ปรากฏตัวเลยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง visual นะคะที่ถูกพูดถึงใน JYP เลย หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างบอกว่าอยากจะเห็นยูนาเนี่ยแสดงซีรีส์สักเรื่อง เพราะว่าหน้าตาของเธอเนี่ยมาใน type ของนักแสดงได้เลย และชุดแดงนี้เนี่ยนะคะก็ได้รับคำชื่นชมนะคะ ก็ได้ทำให้เธอเนี่ยนะคะได้รับการพูดถึง แล้วในชุดแดงนี้เนี่ยเธอก็ได้ใส่ในการทำหน้าที่เป็น MC ในงาน SBS นั่นเองนะคะ เธอก็ยังสามารถทำหน้าที่ได้ดี แฟนๆเกาหลีเนี่ยก็มักจะอวยถึงความสวยของยูนาอยู่เสมอ และแฟนๆอินเตอร์เนี่ยนะคะก็ให้ความสนใจเธอมากๆเหมือนกันสำหรับความสวยความ visual ของยูนานั้นนะคะ ถึงขนาดที่มีการตั้งกระทู้นะคะ ที่พูดถึงยูนา เธอเนี่ยคือ visual idol ที่ดูเหมือนนักแสดงมากกว่านักแสดงจริงๆ ประมาณนี้นะคะสำหรับกระทู้นี้เนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมาคอมเมนต์อย่างล้นหลาม หลายๆคนเนี่ยนะคะก็คอมเมนต์ต่างเห็นด้วยแล้วก็ชื่นชมยูนา แต่สำหรับประเด็นในการที่แบบว่ามีการพูดถึงยูนาในเรื่องของการแสดงซีรีส์นั้นเนี่ยแฟนๆส่วนมากนะคะก็แสดงความคิดเห็นนะคะว่าคงจะเป็นไปได้ยากที่จะเห็นเธอเนี่ยแสดงซีรีส์หรือว่าเป็นเว็บดราม่าต่างๆนะคะเพราะว่าเหมือนทาง JYP เนี่ยก็คงจะโฟกัสไปที่กิจกรรมกลุ่มของ ITZY มากกว่า แต่ยังไงนะคะแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ยังหวังนะคะว่าจะเห็นยูนาในผลงานซีรีส์อยู่ หรือจะเป็นเว็บดราม่าอะไรก็ได้นะคะ อย่างที่เราบอกไป เพราะตอนนี้เนี่ยความสวยของเธอนะคะเหมาะกับการแสดงผลงานการแสดงมากๆนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เหมาะกับการแสดงจริงๆนะคะ แล้วก็ผลงานเพลงนะคะ การแสดง stage ของยูนาเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมเหมือนกัน เพราะว่าบน stage เนี่ยนะคะ เธอก็เป็นน้องเล็กที่มีเสน่ห์การเล่นกล้องของเธอเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนะคะต่างชื่นชม เธอเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งการเต้นนะคะ แล้วก็การร้องรวมทั้งทักษะในรายการวาไรตี้ของเธอ ที่มักจะสร้างสีสันนะคะ แล้วก็เห็นถึงเสน่ห์สดใสสมวัยของเธอนะคะสำหรับยูนาเป็นคนที่มีความสามารถครบเครื่องจริงๆนะคะสำหรับยูนา ITZY คนนี้ ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานของวง ITZY กันด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นวงที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะคะ โดดเด่นมากๆในวงการ K-POP แล้วก็ไม่ว่าจะมีผลงานอะไรออกมาเนี่ยแฟนๆนะคะ ก็ต่างสนับสนุนพวกเธอ รวมทั้งยูนาด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็กำลังอวยถึงความสวยของเธอนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับยูนาในเรื่องของงานแสดงนะคะ หรือไม่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ว่าเธอเนี่ยเหมาะกับผลงานด้านการแสดงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังอยากจะเห็นเธอเนี่ยอยู่ในบทแนวไหนนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยได้มาพูดถึงกันในวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ